สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์ตำผลไม้เป็นตำไทยนะคะ เอาแบบเผ็ดนิดนึงนะคะ เอาแบบ 5 เม็ดพริกลงไปนะคะ 5 เม็ดกระเทียม แล้วก็ผงชูรส อันนี้เผ็ดนิดนึงนะคะ 5 เม็ด ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เป็นตำไทย น้ำตาลปี๊บลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำมะขาม น้ำมะขามนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงคั่วเอง ถั่วลิสง แล้วก็กุ้งแห้งนะคะ โขลก ก็มะนาว มะเขือเทศ โขลกลงไปนะคะ โขลกให้มันละเอียด ใส่แครอทสวยงามนะคะนิดนึง ชึบ แล้วก็ผลไม้ก็มีแอปเปิ้ลกับฝรั่งนะคะ เทลงไป ก็จะได้เป็นตำไทยผลไม้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตำอย่างอื่นให้ดูก่อนนะคะ จบคลิปค่ะ